วันนี้นะคะ เราจะมาทำธุระแต่ตอนนี้เราเห็นป้ายว่าก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ เราก็เลยแวะเลย นี่เป็นไงบรรยากาศคุณอารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลก ไม่จะต้องทำแบบนี้ทุกจานเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
เฮ้ยรสอ่ะนี่หนุ่มๆนะคะหนุ่มๆนี่ป่ะหนุ่มๆหนุ่มๆไงว่าเป็นหนุ่มกูเลยมา อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย มากินบ่อย อ๋อเลยอ๋อ แม่รัดคิวเหรอคะแม่ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับอีจ๊ะ Channel นะคะ EP นี้อยู่ในรายการเตี๋ยว อะไรวะ เตี๋ยวมั้ยจ๊ะใช่ป่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำธุระแต่ตอนนี้เราเห็นป้ายว่าก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ ต้มยำรสแซ่บเราก็เลยแวะเลย อันนี้เราอยู่หน้าวัดอะไรนะคุณ อันนี้หน้าวัดอะไรสวัสดีค่ะ วัดมูลนะคะ วัดมูลนะคะไออันนี้คลองอะไรนะแม่
ตรงห้าจ้ะ
คลอง5ลำลูกกา คลอง5ลำลูกกานี่มาดู นี่ ก็จะเป็นต้มยำรสแซ่บจริงๆ คุณมาดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ คุณแก้ม โอเคนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ และฉันก็ยังไม่ได้ขออนุญาตแม่นะคะ ในการที่ฉันจะถ่าย <laughs> อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาสั่งกันนะคะไป นี่เป็นไงบรรยากาศคุณชิลๆแบบเลิศมาก นี่คลองเลยตรงนี้และหันอย่างนี้อารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลก นี่เป็นไง นี่ feel นี้เลยเป็นไงคะทุกคนนะคะ แต่เรายังไม่ได้สั่งนะ เพราะว่ามีพี่ๆมีลูกค้านะคะ เดี๋ยวสั่งแล้วจะให้จะชิมและจะบอกทุกคนว่ารสชาติเป็นยังไง และจะบอกว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ไม่จะต้องทำแบบนี้ทุกจานเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
เฮ้ยรสอ่ะ นี่ดูดิ น่ากินมาก เฮ้ยปังไม่ไหววะ หิวอะ แม่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ยังไม่ถึงปีอ่ะ
เอาแล้วเอาสูตรมาจากไหนแม่
สูตรก็เป็นของแม่อยู่ข้างใน แม่อยู่ข้างในแม่ไม่ไหวแล้ว
นี่หนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆเนี่ยป่ะ หนุ่มๆหนุ่มๆไงว่าเป็นหนุ่มกูเลยมา หนูเอาเส้นเล็ก ต้มยำเย็นตาโฟพิเศษต้มเล็กต้มเล็กต้มเล็ก เส้นเล็กต้มยำเย็นตาโฟพิเศษแม่ไงมีพิเศษด้วย เดี๋ยวมาชิมกันนะคะพี่แก้มกินอะไรเราจะชิมของคุณด้วย
บะหมี่ บะหมี่ยำ
บะหมี่ต้มยำ
ไม่ใส่น้ำตาล
บะหมี่ต้มยำไม่ใส่น้ำตาลมาดูเสื้อให้ เฮ้ยนี่ดูดิ ดูนะ เล็กยำธรรมดาหอมมาก อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย มากินบ่อยไหม เฮ้ยบ่อยอร่อยไหมอร่อยไหมเอาดีๆเอาพูดเลยพูดเลย
เมนูเด็ดต้มยำเย็นตาโฟ
นี่
อ่า
ไง การันตีด้วยนะเดี๋ยวเราสั่งแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรอ
มาแล้วจ้า
ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ชื่อลูกน้ำค่ะ
ชื่อลูกน้ำ ลูกน้ำเป็นลูกใช่ไหมลูกอายุเท่าไหร่เนี่ย เราก็มาช่วยคุณแม่20แล้วเหรอ โอ้ยดูเด็กมาก ดูเด็กมากเอาไปช่วยคุณแม่ตลอดเลยโหน่ารักนะคะ นี่อันนี้คืออะไรลูกชื่ออะไรคะ เฉาก๊วยถ้าหมากัดนี่ได้ช็อตเลยนะ เฉาก๊วยขาเฉาก๊วยหันหน้าให้กล้องหน่อยค่ะ
อ่ะจะดังกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เฉาก๊วยหันหน้าให้กล้องค่ะโอเคไปกินข้าวไป ชอบมากชอบกินก๋วยเตี๋ยวจนนี่แหละทำรายการเตี๋ยวไหมจ๊ะ ใช่รายการเตี๋ยวไหมจ๊ะใช่เนาะ ประสาทไม่ค่อยจะดีแล้วตอนนี้ แล้วเราจะกินเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราสดชื่นนะคะทุกคน
มีมะนาวนะจ๊ะ
แล้วเนี่ยตอนนี้จ้าแม่
มีมะนาวนะ
<laughs> ไอตอนเนี้ยทีวีทุกงงนะพี่จ้าออกไปทำธุระได้คลิปทุกวันเลยตอนนี้ และในรายการไม่มีอะไรเลยมีแต่เตี๋ยวไหมจ๊ะเตี๋ยวไหมจ๊ะเตี๋ยวไหมจ๊ะตอนนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆเราแล้วก็บรรยากาศบ้านๆเนี่ยหน้าแบบ มันอร่อยอ่ะใช่ปะ ดูนะดูนะดูนะ เอารสชาติ
อื ม นะ นะ
อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยทุกคน ใครที่อยากกินแบบก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนะคะแล้วมีความรู้สึกว่ามันได้กลิ่นของความแบบที่เขาบอกอะ โบราณอะความโบราณความรสแซ่บอะมันมีอยู่ในนี้จริงๆนะคะทุกคนดูนะคะเวลาเขาทำเนี่ยแต่ละชามนะคะเขาไม่ได้ทำแบบว่าเอาของไปใส่ก่อนแล้วก็ใส่น้ำไปเลยไม่ใช่นะคะเขาจะเอามาผสมกันก่อนแล้วค่อยๆเทนะคะแต่ละชามนะคะนี่ อร่อยอ่ะ กินให้ดูเลยว่าอร่อย อ๋อเลยอ๋อ แม่รัดคิวเหรอคะแม่ อ๋อลืม thank you หน่อย thank you หน่อย โอ้
อืม
อร่อยมาก ใช้คำนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงใช้คำว่าอร่อยมากนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ที่ไหนนะคะทุกคนขออนุญาตกินกันก่อนนะคะและอันนี้อุ้ยต้มยำพี่แก้ม โว้ย เฮ้ยดูต้มยำดิอันนี้ชามเท่าไหร่นะคะแม่40 บาทดูดิ คนหมูกิโลนึงอะในเนี้ยหมูกิโลนึง เห็นว่าชอบกินอันนี้ ต้มยำอ่ะ อร่อยมากพี่ว่ามึงไม่ต้องเติมเลย อร่อยมากแบบต้มยำโบราณจริงๆอ่ะ
อยากกินเยอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหมด
ต้มยำโบราณจริงๆที่แบบโบราณแล้ว อร่อยมากทุกคนดูสิก็รู้แล้วนะคะดูแค่หน้าตารู้แล้วว่าอร่อยนะคะชามละ40 บาทนะคะ ตรงนี้อยู่ที่คลอง5นะคะหน้าวัดมูลนะคะ ที่จะเลี้ยวไปอ่ะเลี้ยวไปตรงนี้ <laughs> ไม่รู้เลี้ยวไปไหน ที่ฉันจะเลี้ยวไปนี่แหละแล้วฉันเห็นป้ายพอดีฉันก็เลยแวะมานะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะใครที่แบบว่าอยากมาชิมนะคะ ตามรอยเตี๋ยวใหม่จ๊ะนะคะ มาได้นะคะ หน้าวัดมูลอยู่ที่คลอง5ลำลูกกานะหนูเนาะอันนี้วัดมูลใช่ไหม
ค่ะ
หน้าวัดมูลนะคะคลอง5ลำลูกกานะคะเรียบคลองมาเลยนะคะ ทุกคน ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวซอยตันค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวซอยตันตรงนี้ก็ซอยตัน
ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวซอยตันนะคะใครที่มาไม่ถูกสามารถโทรได้ที่เบอร์
095-515-882
095
515
515
8826
8826 นะคะมากันได้เลยนะคะทุกคนค่ะแบบว่าอร่อยมากนะคะปกติราคาปกติเลยเนี่ยชามธรรมดาเท่าไหร่
ธรรมดา30 บาทค่ะพิเศษ
ธรรมดา30
ค่ะ
พิเศษ40นะคะคุณขามากันเยอะๆนะคะอร่อยจริงๆนะคะที่แบบเมนูเด็ดๆของที่ร้านเลยที่คนมาแล้วต้องสั่งคือเมนูไหนลูก
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขามีกากหมูด้วยนะไหนพี่จ๊ะขอกากหมูหน่อยดิก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่มาต้องสั่งเลยนะคะแล้วเขามีกากหมูด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูว่ากากหมูอ่ะเป็นอารมณ์ไหนนะคะคือฉันมองเห็นตรงนี้เดี๋ยวปั๊บคือแบบกากหมูที่แบบ
ค่ะ
อ๋อมาเป็นทูมาเป็นนี่เลย
โอ้ย เฮ้ยอันนี้ น่ากินมากเดี๋ยวกินให้ดูเลย กินให้ดูเสร็จปุ๊บปิดแล้วไปวางไว้ที่เดิม อย่าตลกอย่าตลก อันนี้รับมาหรือว่าเจียวเองลูก
อันนี้เจียวเองค่ะ
เฮ้ยเจียวเองเหรอ ถ้าเจียวเจียวไงตอนเจียวเจียวทำท่าไง
ก็จะเจียวสองรอบค่ะ
เจียวสองรอบจริงจังเฉย
ค่ะ
อยู่ๆเข้าหลักการเฉยเจียวสองรอบเนาะรอบแรกทำอะไรก่อน
รอบแรกเจียวเอาน้ำมันออกก่อน
รอบสองเอาหมูออกเหลือแต่น้ำมัน น้องอย่าตลกนะคะอ่ะอันนี้ก็เจียวเองนะคะดูนะคะทุกคน
อื้อหือ
อร่อยมากเท่าไหร่เนี่ย25 บาท
ฟังเสียงฟังเสียง
ไม่ใช่เสียงหมูเสียงฟัน ฟันแตกแล้วเมื่อกี้ <laughs> อย่าตลกนะคะอ่ะมากันเยอะๆนะคะเมื่อกี้เราให้เบอร์ไว้แล้วนะคะแล้วก็สามารถโทรมาได้นะคะวันนี้ขอบคุณน้อง ชื่ออะไรนะ
ลูกน้ำ
ลูกน้ำ ขอบคุณน้องลูกน้ำมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะแบบว่าแวะข้างทางกันเลยทีเดียวเชียวนะคะฝากกด subscribe กดแชร์ให้คลิปจ้าด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนนะคะสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะวันนี้ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวซอยตันมากันเยอะๆเด้อไป <laughs> ไม่ได้ไปแล้วตุลาคม เตี๋ยวไหมจ๊ะใช่ค่ะ พี่ก็ search
เอ้ยเอ้ย
แล้วเข้าไปคนดูอยู่3 คนก็ขึ้น